ทุกคนดู ดูของขวัญ handmade จ้า ปายเคยบอกว่าปายอ่ะ ชอบ handmade ธนดลในความใส่ใจของเพื่อน ทำเองปายมีทุกอย่างแล้วล่ะแน่นอน พี่ เอฟ ซี ให้หมด ให้ ทุกอย่างแล้ว มันก็จริงที่นุกที่แบบว่าไม่รู้จะให้อะไรไป อันนี้ก็จริง แต่มันประเด็นคือทำเองทุกชิ้นทุกคนเพื่อนที่ไหนเขาทำกัน มันไม่มี ไม่มีเพื่อนคนไหนหรอกมานั่งทำของขวัญให้เพื่อนแบบ อย่างพวกแก๊ปอะนั่งทำไหม เพื่อนที่ไหนมันจะใส่ใจรายละเอียดขนาดนั้น เพื่อนที่ไหนที่จะแบบ อะไรแบบเนี้ยเออใครว่าเพื่อนนะเอาอย่างนี้ดีกว่าแล้วมีใครบ้าง อย่างบุ๋มอะบุ๋มก็ไม่เคยมานั่งทำอะไรแบบนี้ให้เพื่อนนะอย่างน้อยให้เออซื้ออะไรให้สักอย่าง อะไรอย่างนี้ถูกไหม แล้วเพื่อนที่ไหน ของขวัญต้องให้เป็นคนสุดท้าย เพื่อนที่ไหนฉันต้องอวยพรเป็นคนสุดท้าย คือมันมันอะไร คุณทำให้สั่นสะเทือนวงการเพื่อนมากเลยนะ เพื่อนแบบนี้แม่งโคตรดีเลยอะโคตรโคตรเลยอะ โรแมนติกนะเราอะ เพื่อนไม่ได้ขยี้นะอันเนี้ยเพื่อนไงเพื่อน เป็นทุกอย่างให้กัน เพื่อนแหละ พิเศษที่สุด เปิดหัวปิดท้ายเหรอ เพื่อน
เห็นแล้วครับ ว่าทุกคนยังรักปายนะครับ โอเคครับ คุณเบียร์ครับขั้นตอนต่อไปครับ มีอะไรต่อครับ ร้องเพลงเหรอฮะ
เดี๋ยวนะครับพี่
โชว์ความเป็นชาวล็อกเหรอ
เอ่อต่อไปเราจะร้องเพลงใช่ไหม
ครับผมคุณนุกครับ
แต่ว่า ผมน้องๆเขามอบของขวัญมาเหลือเหลือเหลือผมครับ
อ้าว
เหลือผม
มีเซอร์ไพรส์พิเศษครับ
คือ
ยังไงครับคุณนุกครับ
คือจริงๆจริงๆทุกๆปีอยากจะบอกว่า นุกไม่มีของขวัญให้ปายเพราะว่าส่วนมากปายเขาจะก็
เอาละ
ปายเขาน่าจะมีพี่พี เอฟ ซี ที่ มอบให้เยอะแล้วแล้วก็ เขาก็มีความสุขในชีวิตของเขามากพอแล้วอะไรเงี้ย นุกก็เลยไม่รู้ว่าจะต้องอ่าในทุกๆปีนุกก็แค่อวยพรต่อหน้าเขาเออแล้วก็ เราก็สู้ไปด้วยกันตลอดแต่ปีนี้ก็ไม่ได้มีของที่มีมูลค่าหรืออะไรมากมายจะเป็นกล่องที่เล็กๆที่ตั้งใจจะมอบให้ ครับ เป็นกล่องเล็กๆไม่ได้มีอะไรมากมายครับแค่คำว่า ถึงปลายปลายอายุยี่สิบเจ็ดปีแล้วเป็นแค่กล่องที่ไม่ได้มีมูลค่าแพงอะไรมากมายแล้วก็ อาจจะไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับพี่ๆแต่ว่า อ่ะผมเปิดเปิดพี่เปิดน็อตเปิดเปิดเลยครับ
เปิดได้ไหมฮะเปิดได้ไหมฮะ เอาไม่ไม่มีความลับนะหนึ่งสอง
ครับไม่มีไม่มีไม่มี นี่ครับ
อ่าเอียงเอียงนิดนึง
คือนี่อันนี้เอียงนิดนึงครับ
อ่า
แต่มันมีอะไรมากกว่านั้นครับทุกคนไม่ได้มีอะไรมากมาย นี่ก็เปรียบเสมือนตัวนุกเองครับ มอบให้กับเพื่อนคนนี้ครับ แล้วก็ แล้วก็ นี่ครับทุกคนครับทุกคนจะเห็นปิงปอง ที่อยู่ในนี้ไหม นุกกับปายจะอยู่ด้วยกันในทุกๆโมเมนต์ทุกๆความรู้สึก ไม่ว่า ไม่ว่าจะเป็นโกรธ ร้องไห้โกรธก็อยู่ด้วยกันร้องไห้เราก็อยู่ด้วยกัน ไม่สบายเราก็อยู่ด้วยกันอันนี้นุกวาดเองนะครับแล้วก็แม้แต่นอนหลับในบางครั้งอยู่บนรถตู้เราก็ยังอยู่ด้วยกัน แล้วก็ยิ้มมีความสุขมากๆก็ยังอยู่ด้วยกัน แล้วก็มีความรักที่พี่ๆ เอฟ ซี มอบให้กับพวกเราเราก็ยังอยู่ด้วยกัน แล้วก็จะมีข้างในนี้ครับ สามารถอาจจะเปิดได้ อันมันอาจจะทับหมดแล้ว อันนี้ก็เป็นอ่าโอ้มือสั่น <laughs> นี่ครับ อันนี้เป็นปลายปลายเป็นอ่าเป็นปลายปลายนะครับเป็นวานเป็นวานอยู่ในนี้ อันนี้คือผมเองครับเป็น ฉลามเพราะว่า เรา สู้มาด้วยกันครับทุกคน เป็นเพื่อนที่นุกรักมากๆที่สุดเลยก็ว่าได้ แล้วก็อยู่ในนี้ก็ยังมีปิงปองลูกสีขาวครับ เป็นสีขาวบริสุทธิ์ ซึ่งยังยืนยืนยันคำเดิมครับว่าอยากใช้ไปปลายมีแต่รอยยิ้ม ต่อจากนี้แล้วก็ตลอดไปขอให้เป็นรอยยิ้มให้กับเพื่อนให้กับพี่ๆน้องๆทุกคนในบ้านสิงห์แล้วก็ให้กับพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนครับ อาจจะไม่ได้มีมูลค่าอะไรมากมายแต่ว่าตั้งใจทำให้เพื่อนคนนี้ครับแล้วก็ตั้งใจอวยพรให้เพื่อนคนนี้ครับขอให้มีความสุขมากๆครับ
ปรบมือให้นุกธนดลหน่อยครับ โอ้ ไม่เคยเห็น moment น่ารักน่ารักแบบนี้เลย
ครับ
นุกทำเองหมายถึงว่า handmade อ่ะ
ใช่ใช่นุกนุก
โอ้พิเศษมากกว่านี้นะครับ
นุกนุกถ่ายคลิปไว้อยู่ตอนตอนนั่งทำนุกถ่ายคลิปไว้อยู่ ครับ เราต้องขอบขอบคุณ
โอเคครับพนมพวงไทยครับเชิญครับ
ขอบคุณพี่ป๊อปด้วยพี่ป๊อปก็นั่งคอยช่วยด้วยน่ารักมากครับพี่ป๊อป ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาฝากฝากฝากพี่ไปก่อนก็ได้ฝากพี่ไปก่อน อ๋อ ยอด ปะปะ ลุกไปบุญเขาไปกันหมดแล้วนุ่น นั่นแหละครับ
ทุกๆคนเลยครับผม เต้ตระกูลตอร้องเพลงไหม เต้ตระกูลตอยังไม่ได้ร้องเพลงเลยใช่ปะ เดี๋ยวสักพัก เดี๋ยวพี่
สักพักเดี๋ยวขึ้นมาด้วยกัน
อ่าโอเค วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณครอบครัวบ้านสิงห์ทุกๆคนที่
ครับ
ยังยืนหยัดยัง วันนี้มาร่วมอวยพรให้กับป้ายปายโอริโอในวันนี้ครับว่าไงครับน้อง
พี่ลืมพูดว่าแต่ก่อนนี้ใครชวนพี่กินเบียร์พี่ลืมคำนี้นะ
น้องเต้ ถ้าพี่จะพูดไป น้องเต้เป็นคนแรกที่ทำให้พี่ติดเบียร์ครับ
โอ้ย
อ๋อ อันนี้ก็คือ ผมก็คือพนักงานในสังกัดของน้องเต้คือพนักงานฟรีแลนซ์
อ่า
พนักงานฟรีแลนซ์ที่ทำงานให้น้องเต้ตระกูลตอเต็มที่แต่รับเงินเดือนกับพี่สิงห์ครับ
ครับ พี่ปายพาผมไปนี่หน่อยไปส่งผมหน่อยไปนั่นนี่หน่อยก็ปายปายนี่แหละพาไป
อ่า เอารถไปเคลมประมาณสิบรอบได้ครับผมโอ้โห
อ่าใช่ปายปายเป็นคนเอารถเคมให้เต้ตระกูลทอเพราะว่าเมาแล้วไปชนมั่วซั่ว
โอเควันนี้ขอบคุณมากๆเลยเสียงปรบมือดังๆให้กับครอบครัวบ้านสิงห์
อ่ะ ครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ อ่ะ นะครับผมวันนี้ขอบคุณ ครอบครัวบ้านสิงห์แล้วก็ขอบคุณพี่ๆพาราดอกแล้วก็
วงเมอร์พีชครับเพอร์พีช
วง เพอร์พีทด้วยนะครับขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่อยู่หน้าเวทีแล้วก็อยู่ใน stream live นะครับตอนนี้วงสิงห์มิวสิกพร้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วสิ่งที่ทุกคนกำลังรอคอยกำลังจะเกิดขึ้นครับมินิคอนเสิร์ตจากปายไปโรและก็พี่ๆบ้านสิงห์เต็มวงครับพร้อมหรือยังทุกคน พร้อมหรือยังทุกคน พร้อมหรือยังทุกคน
เออ
ถ้าทุกคนพร้อมแล้วครับผมพบกับปายปายโอริโอและสิงห์มิวสิกแบนด์เต็มวง
เย้